สวัสดีครับ พบกับผมสายชนอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมอยู่กับอีกหนึ่ง product จาก แบรนด์ SmartSafe ครับ นี่ก็คือ พี ศูนย์ หนึ่ง ครับ EV Diagnostic Tool เป็นสแกนเนอร์สำหรับการตรวจซ่อมวิเคราะห์รถยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งตัว พี ศูนย์ หนึ่ง เป็นรุ่นเริ่มต้นสำหรับคนที่มองหาสแกนเนอร์ในราคาย่อมเยาและมีซอฟต์แวร์ในการวิเคราะห์รถยนต์ไฟฟ้าได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก database ของยานยนต์ไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกนั่นเองครับสำหรับ พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับจะมีฟังก์ชันในการใช้งานหลักๆอยู่ สอง โหมด นั่นก็คือโหมดแรกในส่วนของ แบตเตอรี่ Diagnostic นะครับเป็นการวิเคราะห์เชิงลึกของแบตเตอรี่ลูกใหญ่ของรถยนต์ EV หรือรถยนต์ไฟฟ้านะครับเข้าไปตรวจสอบในส่วนของ State of Health State of Charge จนถึงแรงดันรวมนะครับจนถึง Volt Max Volt Min จนถึง Volt Difference หรือว่าค่าความต่างของแรงดันไฟฟ้าในระดับเซลล์ของแบตเตอรี่เพื่อทำการตรวจซ่อมแล้วก็วิเคราะห์ของแบตเตอรี่ลูกใหญ่ครับสำหรับฟังก์ชันที่ สอง จะเป็นฟังก์ชัน Diagnostic หรือเราเรียกว่า System Scan นะครับเป็นฟังก์ชันในการสแกนกล่องควบคุมของรถยนต์ไฟฟ้า หรือว่ารถยนต์ EV นะครับเราสามารถอ่านกล่องควบคุมแต่ละกล่องของยานยนต์ไฟฟ้าได้ว่ามีปัญหาหรือผิดปกติเงื่อนไขใดบ้างนะครับซึ่งจะขึ้นเป็นโค้ดแจ้งเตือนให้ยังสามารถทำการลบโค้ดได้ด้วย ในกรณีที่โค้ดที่ไม่สามารถทำการลบโค้ดได้นะครับเราจะต้องเข้าไปดูที่ฟังก์ชันที่เรียกว่า Data Stream ซึ่งต้องเจาะเข้าไปในกล่องควบคุมใบนั้นว่าตอนนี้เครื่องทำงานอย่างไรมี Data ที่อ่านออกมาเป็นแบบ Real Time เป็นค่าอย่างไรเมื่อเปรียบเทียบกับ manual เพื่อนำข้อมูลตรงนี้ไปทำการตรวจซ่อมแล้วก็วิเคราะห์กล่องต่อไปครับ พี ศูนย์ หนึ่ง จาก แบรนด์ SmartSafe เป็น Ecosystem สำหรับอุปกรณ์ในการตรวจซ่อมรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งจะรวบรวมในส่วนของตัวฟังก์ชัน ADAS Calibrate นั่นก็คือระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ Lane Departure นะครับ ซึ่งตัวฟังก์ชัน ADAS ต้องซื้อในส่วนของตัวฮาร์ดแวร์เพิ่ม แล้วก็สามารถใช้งานร่วมกับ พี ศูนย์ หนึ่ง ได้ครับ ฟังก์ชัน EMO นะครับ Matching ก็คือในส่วนของฟังก์ชันในการจัดการเกี่ยวกับกุญแจรีโมทของยานยนต์ไฟฟ้านั่นเองครับ ฟังก์ชัน ToolBox นะครับ เป็นฟังก์ชันที่เราเรียกว่าเป็น Ecosystem ของตัว SmartSafe นะครับ ใน พี ศูนย์ หนึ่ง จะมีการเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่ใช้ร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของ Digital Power นะครับ ในส่วนของตัววัดดอกยางรถยนต์นะครับ Oscilloscope นะครับ Digital Multimeter Insulate Tester Voltage แล้วก็ Clip Amp ซึ่งอุปกรณ์แต่ละตัวจะเป็นอุปกรณ์ที่แยกนอกเหนือจาก พี ศูนย์ หนึ่ง สามารถเปิดตัวอุปกรณ์และเชื่อมต่อกับ พี ศูนย์ หนึ่ง ด้วยการเชื่อมบลูทูธครับสำหรับตัวซอฟต์แวร์รถยนต์ EV นะครับหรือว่า Database ของรถยนต์ EV สามารถอัปเดตได้ สาม ปีนะครับในกรณีที่หมดจาก สาม ปีท่านสามารถซื้อตัวอัปเดตซอฟต์แวร์ของตัวรถยนต์ EV ได้เรื่อยๆนะครับเป็นปีต่อปี ในกรณีที่ท่านใดสนใจในส่วนของการวิเคราะห์รถยนต์สันดาปหรือรถยนต์น้ำมันสามารถซื้อซอฟต์แวร์ในส่วนของ รถยนต์สันดาปหรือรถยนต์น้ำมันมาเพิ่มเติมได้ในส่วนของตัว พี ศูนย์ หนึ่ง นั่นจึงทำให้ พี ศูนย์ หนึ่ง เป็นอุปกรณ์ตัวสแกนเนอร์ตัวเริ่มต้นที่น่าสนใจ แล้วก็ครบครันกับฟังก์ชันแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ พี ศูนย์ หนึ่ง เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่สนใจในงานซ่อมบำรุงรถยนต์ อี วี ศูนย์บริการหรืออู่ที่มีความต้องการ upskill จากการซ่อมรถน้ำมันมาเป็นรถ อี วี พี ศูนย์ หนึ่ง จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในการเริ่มต้นใช้เครื่องมือ Diagnostic หรือเครื่องวิเคราะห์รถยนต์ อี วี นั่นเองสำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าของแบรนด์ SmartSafe สามารถติดต่อเรามาได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ